สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้วันที่ยี่สิบสอง ป้าจะไปธุระขับรถผ่านข้างทางมาเห็นเห็ดก็เลยแวะ แวะเบิ่ง เห็ดหูหนูจ้า น้ำแข็งเพิ่งสิละลายพี่น้อง น้ำแข็งละลายแล้วคือลมแฮงแท้ นี่ น้ำแข็งละลายแล้วกำลังงามอ่ะนี่พี่น้องคะนี่เห็นไหม ว่าหันน้ำแข็งโอบเลยเป็นน้ำแข็งจ้ะ แต่มื้อนี้ป้าสิบ่เก็บเด้ไปไปธุระไกลๆ โอ้มันก็ขึ้นไปนำต้นไม้นะพี่น้อง มันสะท้อนแสงจ้ะสะท้อนแสง นะเห็นไหม นะ ยังไม่เก็บนะจ๊ะไปธุระจ้ะ ขนาดว่ารีบๆเด้อพี่น้อง รีบๆ เห็นเห็ดกระทายคือเก่าแล้วพี่น้องเอ้ยฮะ เออเท่าๆก็มีจ้ะพุ่นๆๆขึ้นไปเทิงต้นไม้ที่บ่แหงนตามเนาะมันสะท้อนเนาะ มึงนะพี่น้องดู งามอ่ะพี่น้องน้ำแข็งเพิ่งสิละลายจ้ะ ป้ามาเบิ่งเที่ยวที่แล้วหิมะกบมันน่ะ หิมะกบแล้วก็เป็นน้ำแข็งแข็งโป๊กเลยก็เลยบ่เก็บ นี่ละลายแล้วพี่น้องละลายแล้ว เดี๋ยวไปกันจ้ะมื้อลุ้นจั่งสิมาเก็บ นะคะ <laughs> โอ้ยดีใจดอกกำลังงามๆ เหมาะ ป๊าดพี่น้องจ๋าขับรถผ่านมา ปะโถปะโถปะโถเฮ็ดจั่งใดบ่มีแนวใส่สิรีบไปด้วย โอ้ยเอาความงามมาฝากก่อนเด้อจ้ะเด้องามคักงามแน่พี่น้องหลายคัก วางอาทิตย์ที่แล้วมันเป็นน้ำแข็งมันยังน้อยๆอยู่พี่น้อง บาดนี้น้ำแข็งแล้วก็หิมะหายไป เห็ดก็เลยตะบี้ตะบันเกิดอย่างคักแล้วพี่น้องดู โอ้ยมื้อนี้บ่มีเวลาเก็บเด้อแล้วก็เพิ่งกินไปว่าง ว่างอาทิตย์หนึ่งนี่ค่ะกินบ่ลงอีกแล้วเนาะ พี่น้องถ่ายให้เบิ่งซื่อๆได้อค่ะคลิปนี้บ่เก็บเด้อจ้ะ ยังอีกหลายพี่น้องหลายหม้องเห็นไว้นำข้างทางนี่แหละจ้ะ นำทุ่งนานี่แหม โอ้พี่น้องเอ้ยเป็นหลายคักงามคัก ว้าว หลายเด้งามเด้นะ โอ้พี่น้องค่ะนะ นี่อยู่ข้างทุ่งนาพี่น้องสิไปธุระเนาะ สิไปธุระปะปังโอ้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 หลายพี่น้องหลาย โอ้ โอ้ฝนตกพร้อมพี่น้องเอ๋ยไปค่อย ค่อยเจอฝนตกพี่น้องโอ้ย แม่เจ้ามาหลายแท้มางามแท้อ่อนๆพร้อมนี่พี่น้อง เอ๊ะข่อยเก็บบ่ได้ข่อยบ่มีเวลาพี่น้องคะ แล้วข่อยบ่ฮู้สิเอาไปหยังเพราะว่าข่อยเพิ่งกิน ข่อยเพิ่งกินไปบ่ทันได้ถึงสิบมื้อจ้ะ ผัดขิงก็แล้วเนาะพี่น้องนะ ต้มจืดก็แล้ว ข่อยก็เลยสิยังบ่เก็บพี่น้อง แค่ถ่ายมางามๆให้เบิ่งเด้อค่ะเด้อว่ามันอ่อนมันอัวมันอึมส่ำใดพี่น้อง อันนี้มันถืกสตาฟไว้ให้เป็นน้ำแข็งวาง วางอาทิตย์ที่แล้วจ้ะ หิมะมากบน้ำแข็งมากบมันก็เลยละลายแล้วพี่น้อง น้ำแข็งละลายแล้วกำลังสิเจริญเติบโตเบิ่งแหน่ เบิ่งความอันนั้นเพิ่นแหน่พี่น้อง เบิ่งความมันงามเพิ่นแหน่เนาะ โอ้ยป้าบ่มีคำสิสิเว้า เนี่ยค่ะพี่น้องทุ่งนาเป็นจั่งซี้จ้ะ ทุ่งนานี่ นี่ก็ถนนนี่ นี่ถนนรถ รถที่ไปธุระเนาะ ก็เลยบ่บ่เก็บเด้อพี่น้อง มื้อนี้บ่เก็บ บ่ไกลบ้านพี่น้องห่างออกมาสามกิโลเมตรค่ะ เดี๋ยวมื้อใดว่างสิแวะมาเก็บเด้อพี่น้องเด้อ ไปก่อนจ้ะไปก่อน ข้างหน้ามีอีกเด้อจ้ะ เลื่อนรถมาอีกหน่อยหนึ่งก็เจอต้นนี้พี่น้อง นี่ว่างหันอยู่นี่ นั่นอยู่มุมนั่น อ่า ถนนนี่แหละ อยู่ข้างสองข้างทาง อ่า อยู่สองข้างทาง อ่า ทุ่งนานี่จ้ะพี่น้อง เบิ่งพี่น้อง อู้ต้นนี้แหม ต้นนี้ก็บ่ธรรมดาพี่น้อง นู่นๆๆเห็นบ่ โอ้ นี่พี่น้องมึงดู กำลังขึ้น ว่าหันเป็นน้ำแข็งอะเนาะจ้า โอ้ข้อยก็ฟ้าวพอข้อยเด้อบัดนี้ ฟ้าวก็ฟ้าว เวลาก็บังคับพี่น้องเอ้ย เนี่ยค่ะเบิ่ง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  เอ้ยพี่น้องเอ้ย หิมะละลายแล้วพี่น้อง หิมะละลายแล้วเห็ดหูหนูกำลังงาม แต่มื้อนี้บ่มีเวลาเก็บจ้ะ โอ้ยข้อยบ่มีเวลาเก็บพี่น้องเอ้ยข้อยนาย ข้อยฟ้าวข้อยสิไปข้างหน้า ผู้ท่าก็ท่าผู้รอก็รอเดี๋ยวเขาสิโมโห เอ้ยข้อยก็เห็นเห็ดบ่ได้พี่น้องขับรถผ่านน่ะ เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานำข้างทางก็เบิ่งจ้ะเบิ่ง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 แหน่ เบิ่งแหน่พี่น้องเอ้ยความงามเนาะ หิมะละลายแล้วเพิ่นก็เลยกำลังสิใหญ่เห็นไหมพี่น้อง แล้วเพิ่นถูกฝนได้ไหมเนี่ยโอ้ยจะแม่นคักนะ เพิ่นถูกฝนพี่น้องเพิ่นถูกฝนมันก็เลยสิกำลังสิใหญ่ อืม มีอีกเด้อจ้านู่นๆๆต้นที่ไปทางคุณน่ะ มีอีกว่าต้นนั่น นี่นี่ทางคุณก็มีพี่น้องแต่สิย่างไปบ่นี่โอ้เก็บเห็ดนำข้างทางเขาต้องเอิ้นว่าเก็บเห็ดข้างรถเนาะพี่น้องเนาะไปไกลรถบ่ได้ นี่พี่น้องเห็นบ่ตอนำข้างธงนี่ มองเข้ามานี่เห็ดนี่ยังอันถูกลมเด้อจ้ะพี่น้องอันนี้ถูกลม หิมะละลายแล้วถูกลม เริ่มเหี่ยวจ้ะแต่บ่เป็นหยัง ยังสดๆอ่อนๆอยู่คือเก่านี่เห็นบ่ นี่ โอ้ย งามงามพี่น้องพู้นต้นนั้นแฮ่งหลายคักพี่น้องอยู่ข้างหน้า ป๊าดพี่น้องต้นนี้แห้งคักแห้งแน่เด้อจ้ะ อู้ยพี่น้องดู ป๊าดเถอะพี่น้องเอ้ยหิมะละลายแล้วจ้า หิมะละลายแล้วพี่น้องอู้ยดูนั่นดูนั่นแดงใจวายแล้วพี่น้อง ว้าว หิมะละลายแล้ว อู้ยพี่น้องคุณเห็นปะนั่น นั่นนั่นนั่นอยู่เทิงหัวค่อยนั่นเห็นปะ นั่น ก็เอื้อมได้อยู่จ้าแต่ว่ามื้อนี้สิบ่เก็บ มื้อนี้เก็บบ่ได้พี่น้องนี่นี่เห็นปะ ว้ายพี่น้องอู้ยแฮะ หลายหลายหลายพี่น้องนี่โอ้ my god นี่ โอ้ยพี่น้องเอ้ยหลายหายดุน ป๊าดโถ ปะโถปะโถบักโมบักแตง เห็ดอุ้ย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  อันนี้ค่อยห้องโอ้ยนี่เป็นอย่างพี่น้องนี่นี่นี่ นี่แห้งๆนี่คืออันนั้นนะจ๊ะ ไอเขาเอิ้นอีหยังเนาะบักตำแยต้นตำแยแห้งอะแหม มันยังคันอยู่เด้พี่น้อง เบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ยแดงจายวายอยู่โอ้ย ขอโทษขอโทษ นะ แดงจายวายอยู่พี่น้องค่ะเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งหมุนไปดูเรื่อยๆเนาะอุ้ย อ่ะมันมีหมื่นนะพี่น้องนั่นนั่นนั่นป๊าดพี่น้องนู่นน่ะ ป๊าดเห็ดของหนูแหม แดงจายวายพี่น้องเอ้ย กินบ่ได้แล้วพี่น้องเพิ่งกินไปว่างสิบมื้อที่แล้วนี่จ้ะ นะ มันน่าสิกินโอ้ยพี่น้องแต่ข่อยสะออนเนาะ ข่อยสะออนหลาย กินทั้งผัดขิงพี่น้องทั้งต้มจืดทั้งยำก็ค่ะ ข่อยก็อิ่มนะบัดนี้พี่น้องค่ะ ว้ายพี่น้อง มีเห็ดนางรมนำนี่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 อุ้ย อุ้ยเห็ดนางรมพี่น้องนี่ เห็ดนางรมนั่นนั่นเห็นปะ อุ้ยตาอุ้ยเห็ดหูหนูก็งาม หลายเห็ดนางรมก็หลายบ่านี่ บ่หลายดอกไหนดูสิ นี่กอหนึ่งนะพี่น้อง นี่กอหนึ่งนะคะ นั่นกอหนึ่งนะจ๊ะ ทั้งหัวข่อยมีบ่ อู้ทั้งหัวก็มีพี่น้องเอาเนี่ย แต่บ่งามพี่น้องนั่น บ่งามบ่งาม นะ โอ้ยเห็ดนางรมก็มีต้นนี่ โอ้นี่เห็นไหม นี่เห็ดนางรมนะ เห็ดนางรมอืม อืม เห็ดนางรม เห็ดนางรมแต่ว่า สะออนคือเห็ดหูหนูเด้อจ้ะเด้อ เห็ดหูหนูแดงใจวายจ้ะ ปาดโธ่กำลังงามพี่น้องเป็นหยังรู้บ่ น้ำแข็งละลายพี่น้องน้ำแข็งละลายหิมะละลาย มันก็เลยงามพี่น้องเห็ดหูหนูน่ะดู แดงใจวายโอ้ยสะออนสะออน โอ้ยสะออนแฮงเด้พี่น้องเอ้ย สะออนสะออน โอ้ย ฟ้าวไปธุระแล้วพี่น้อง แห่งงูมันใกล้ๆเดี๋ยวธุระนะอยู่ปักไก่จ้ะ โอ้ my god หลายหลายหลายพี่น้องงามงามงาม โอ้ยกำลังอ่อนๆนะพี่น้องนี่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 โอ้ยนี่นี่ว่ะ แดงใจวายจ้ะ สวยงามอลามตาคือเห็ดหูหนูเนาะ มื้อนี้บ่เก็บจ้ะบ่เก็บเดี๋ยวสิมื้อรุ่นจั่งสิมาเก็บฟ้าวจ้ะ ไปก็พี่น้องเนี่ยทงไร่ทงนาเด้อจ้ะ ทุ่งไร่ทุ่งนาเนาะ เฮ้ยค่อยสิย่างเอาไปใส่ล่ะ จังสิมีหม่องย่างเออ นี่พี่น้องเถิบมาอีกนิดนึงมาเจอต้นนี้แล้วก็ถนนเดียวเนี่ยนะคะเนี่ยเลื่อยมาเนี่ยนี่ถนนนี่ เจอต้นนี้มีเห็ดนางรมด้วยจ้ะกำลังสิแตกออกมา เห็ดนางรมกำลังสิแตกออกมา โอ้โห นี่เฒ่าแล้วก็มีพี่น้อง เฒ่าแก่แล้วก็มีนะเห็นว่าจ้ะเห็นว่า นั่นโอ้ยฝนตกพี่น้องค่ะ